สวัสดีค่ะท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษดิฉันเปาลาเลขานุการเอกสถานเอกอัครราชทูตออร์เดอร์ ออฟ มอลตาประจำประเทศไทยดิฉันได้พำนักที่ประเทศไทยมาเป็นเวลาหลายปีแล้วทำให้ดิฉันได้ซึมซับความเป็นไทยทั้งในด้านภาษาวัฒนธรรมและประเพณีไทยต่างๆ
ดิฉันรู้สึกประทับใจในความเป็นไทยของคนไทยในปัจจุบันมาก อย่างเช่นศิลปินและช่างฝีมือดีเด่นมากมาย ได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่มีความละเอียดละออ ซึ่งศิลปินบางท่านที่ดิฉันพบปะบ่อยๆ ก็กลายเป็นเพื่อนสนิทของดิฉันในปัจจุบันค่ะ อย่างที่กลุ่มหัตถการปัจจุโคนบริเวณป้อมพระสุเมรุใกล้กับพิพิธภัณฑ์บางลำพู ดิฉันชอบที่พวกเขาสร้างสรรค์ผลงานในแบบโบราณ ซึ่งทำให้ดิฉันรู้สึกสนใจถึงขั้นลงมือลงปักชุดโขนด้วยตัวเองเลยทีเดียว ในด้านนาฏศิลป์ไทยไม่ว่าจะเป็นโขนหรือละครรำต่างๆก็จะมีงานแต่งกระทรวงแบบเต็มรวมถึงหัวโขนด้วยค่ะซึ่งเป็นงานที่ทำด้วยมือทั้งหมดถ้าคุณอยากทราบถึงการสร้างผลงานเหล่านี้ตามดิฉันมาเลยค่ะ
วันนี้ดิฉันเดินทางมาที่จังหวัดอยุธยาค่ะ
ดิฉันพาทุกท่านมาอย่างสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นทั้งบ้านและที่ทำงานของคนในหมู่บ้าน
โดยครอบครัวนี้ได้ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งครอบครัวนี้เพื่อนๆที่ดิฉันรู้จักมานานแล้วล่ะค่ะ พวกเขาเป็นช่างประดับมุก เราลองมาดูการสร้างสรรค์งานประดับมุกตั้งแต่ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่า ลุยกันเลยค่ะ วัฒนธรรมไทยนั้นเกี่ยวข้องกับศาสนา ศิลปะ การละคร รวมถึงเป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อพักผ่อนจิตใจ ดิฉันมักจะเดินทางไปลำคลองใกล้ๆ นั่งพายเรือ ปลดปล่อยกายและใจให้สบาย ซึมซับกับธรรมชาติ สภาพแวดล้อมที่สวยงามและสนุกไปกันมันค่ะ ในนามของสถานเอกอัครราชทูตออร์เดอร์ ออฟ มอลตาประจำประเทศไทย ดิฉันขอขอบพระคุณกระทรวงวัฒนธรรมที่มอบโอกาสให้ดิฉันได้นำเสนอความรู้สึก ความผูกพัน และความมิตรภาพที่ดิฉันมีต่อคนไทยและวัฒนธรรมไทย